อะไรบ้างกับการอยู่ในบ้านนพเก้านะคะปัจจุบันคุณมีสภาพเป็นยังไงชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นไหมขายของได้หรือเปล่าขายของได้กับไม่ได้ขายแตกต่างกันนะคะทุกคนขายของได้คือเราออกมาขายนะคะ ไม่ได้ขายหรือขายไม่ได้ก็แตกต่างกันนะคะคนที่บอกว่าขายไม่ได้ต้องกลับไปถามตัวเองว่าคุณได้ออกมาขายไหมค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ทำไมคนขายดีขายดีขายดีคนขายไม่ได้ก็ขายไม่ได้เลยเพราะฉันเจอวิกฤตอะไรฉันก็ดอยไปตลอดเลยอ่อนไปตลอดอ่อนปวกเปียกนะคะเขาเจอเรื่องราวอะไรมาฉันก็อุ้ยอ่อนละทวยทุกคนขาอ่อนไปหมดนะคะอ่อนเพราะอะไรเพราะไม่กล้าที่จะทำไม่กล้าที่จะยิ่งใหญ่ไม่กล้าที่จะขายนะคะแต่ยอมอด ยอมที่จะไม่มียอมที่จะทิ้งเป้าหมายที่ตัวเองเคยวางไว้วันนี้นะคะไม่ว่าเราจะเจอวิกฤตใดๆก็แล้วแต่พี่มั่นใจว่าเราจะฝ่าเหล่านั้นไปได้แน่นอนนะคะวันนี้พี่ลุงก็เลยขออนุญาตมาแจกเทคนิคดีๆค่ะทุกคนค่ะนะคะ อันแรกเลยทุกต้องรักษาใจตัวเองให้ได้ก่อนถ้าคุณมาอยู่ในบ้านนพเก้าขายของได้ขายของดีนั่นคือจุดหรือว่าเป้าหมายที่เราอยากเป็นอยากได้อยากมีนะคะแต่วันนี้ไม่ว่าจะเจอเรื่องใดๆก็แล้วแต่เรามักจะถอย ถอยอะไรคะถอยหลังถอยหลังไม่กล้าสู้ไม่กล้าไปไหนไม่กล้าทำอะไรอย่าลืมค่ะว่าทุกวันนี้ทีมงานบ้านนพเก้าค่อนข้างที่จะล้นเลยนะคะล้นคือพลังใจล้นค่ะวันนี้คุณอยากสำเร็จคุณต้องพาตัวเองเข้าใกล้คนสำเร็จคุณอยากขายดีคุณก็ต้องพาตัวเองเข้าใกล้คนที่เขาขายดีคนที่เขาขายดีอยู่ไหนคะอยู่ในจอค่ะอยู่ในจอค่ะอยู่ในเฟซค่ะอยู่ในทุกๆที่ที่คุณเข้ามาบนโลกออนไลน์ค่ะ วันนี้คุณบอกว่า ขายไม่ได้เพราะคุณพี่พรบอกว่าห้ามเคลมสินค้าห้ามออกมาบอกผลลัพธ์ห้ามออกมาบอกผลลัพธ์ที่เกิดจากการที่ลูกค้าใช้แล้วมันดีขึ้นตรงนั้นมันได้ตรงนี้ตรงนั้นโดนอย.จัดนู่นนี่นั่นนะคะก็เกิดการล่าถอยหรือว่าถอยใจทุกคนขา ถอยมาตั้งหลักได้1ก้าวนะคะ แต่ใจถอยไม่ได้ค่ะถ้าใจถอยเมื่อไหร่นู่นเลยค่ะเข้ากีบเมฆไปเลยค่ะวันนี้คุณมั่นใจได้เลยเต็มร้อยได้เลยกับแบรนด์นพเก้าอันนี้พูดไม่ได้อวยนพเก้าเพราะอะไรรู้ไหม ไม่ว่าจะเจออะไรก็แล้วแต่นพเก้าพลิกแพลงสถานการณ์พลิกทุกสถานการณ์ได้อย่างยอดเยี่ยมจุดที่2ค่ะทุกคนขาวันนี้พี่พรบอกแล้วว่าให้เราไปเป็นลมใต้ปีกบางคนเป็นลมใต้ปีกโอ้โหเป็นแบบยอดเยี่ยมมากพี่ยอมรับยกโป้งให้เลย2นิ้วนะคะ2มือเลยค่ะเอาโป้งไปเลย2โป้งค่ะทุกคนขานะคะคุณทำได้ดีงามมากคุณทำได้ยอดเยี่ยมมากแต่การเป็นลมใต้ปีกอย่างเดียวไม่ได้ทำให้เราขายได้ทุกคนขาการที่คุณเป็นลมใต้ปีกโดยที่คุณไม่โพสต์อะไรเลย ไม่ได้แปลว่าคุณขายได้ ไม่ได้โพสต์เพื่อนที่เราไปเป็นลมใต้ปีกไว้ ก็ไม่ได้มาดันเราหมดโอกาสที่จะดันละพลังงานดีก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งทุกคนค่ะถ้าวันนี้มีพลังงานดีพลังงานเหล่านั้นจะดูดทุกอย่างมาดูดออเดอร์มาแค่คุณคิดว่าวันนี้แบรนด์นพเก้าจะจับมือรวยไปด้วยกันผู้บริหารก็ไม่ทิ้งวันนี้ก็ไปประชุมใหญ่เว้ยวันนี้ก็ไปประชุมใหญ่เพื่อช่วยพวกเราหาแนวทางนะคะหาลู่ทางที่จะช่วยเราส่งต่อสินค้าหาวิธีการให้เรามาขายได้แบบเบเบแบบง่ายๆสบายๆนี่ที่สองค่ะบางคนจิตตกจิตตกจนเกินไป จิตตกกับวิตกนะคะวิตกกับจิตตกคนละเรื่องจิตตกคือจิตตกคือคิดอะไรที่แบบว่าจิตตกไปนิดนึงแต่คนวิตกนี่คือคนเฟ้อคนเฟ้อคนฟุ้งไปทั่วนะคะว่ามันโอ้ยฉันกลัวฉันกลัวเฮ้ยอันนี้ก็เคลมอันนั้นก็เคลมเขาบอกให้ฉันลบเขาบอกให้ลบก็ลบค่ะคุณขาเขาบอกให้ลบเราก็ลบเพราะมันเป็นเรื่องของการเคลมก็ลบแต่เขาบอกให้เราลบ เขาไม่ได้บอกให้เราหยุดโพสต์ เขาให้ลบไอ้ตัวที่มันเคลมก็ต้องลบไอ้ตัวที่มันเคลมเพราะถ้าเราไม่ลบ คนที่จะมีปัญหาก็คืออาจจะเป็นเราอะไรอย่างนี้นะคะข้อสุดท้ายที่พี่ลุงบอกไปนะคะอย่ากลัวการโพสต์ขายเพราะเมื่อไหร่ที่เรากลัวการโพสต์ขายนะคะ อย่าหมดพลังใจนะคะอย่ากลัวการโพสต์ขายนะคะเพราะมันไม่น่ากลัวเท่ากับการหมดเงินนะนี่เป็นอีกจุดหนึ่งมองเป็นเห็นโอกาสค่ะทุกคน มองไม่เป็นจัดพาตัวเองหายเข้ากิบเมฆแต่ถ้ามองเป็นคุณจะเห็นโอกาสหัดเปิดใจหัดเปิดใจมองแล้วคิดนะคะเราจะไปได้แบบตลอดรอดฝั่ง วันนี้พี่ลุงมาส่งพลังงานนะคะมาส่งพลังงานการคิดดีพูดดีทำดีนะคะคิดพูดทำให้สอดคล้องกับเป้าหมายที่เราจะเดินนะคะเป้าหมายใหญ่แค่ไหนยิ่งต้องทำให้ได้มากเท่านั้นนะคะมาส่งพลังงานให้ทุกคนใครที่กำลังหมดไฟใครที่คิดว่าอุ๊ยอันนู้นก็โพสไม่ได้อันนี้ก็โพสไม่ได้เอาตรงนี้ไปทำนะคะ เอาตรงนี้ไปทำนะคะแล้วก็มุ่งไปกับบ้านนพเก้าไม่ต้องกลัว